สวัสดีครับวันนี้พบกับหนุ่มอีสานครับมื้อนี้เอาของมาลงตลาดโรงเกลือครับผม กับบรรยากาศช่วงเที่ยงนะครับผม มื้อนี้บรรทุกมาหลายเติบครับมื้อนี้ เดี๋ยวจะเอาเขาไปลงในตลาดโรงเกลือนะครับ ไอ้แรงขับไปลงในตลาดโรงเกลือนะครับ ไปลงหม่องเก่านะครับ เดี๋ยวเขาไปชม ในตลาดโรงเกลือกันครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับผม นะครับ ตอนนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศ ไอ้ในหนารถนะครับ เดี๋ยวแรงขับไปในโรงเกลือนะครับ ช่วงเที่ยงครับมื้อนี้ เอาของมาลงของก็บ่ค่อยหนักนะครับมื้อนี้ประมาณตันหาครับ แล่นมาสบายสบายครับมื้อนี้ เบิ่งว่าไอ้มื้อนี้รถบรรทุกจะหลายบ่เนาะครับมื้อนี้ รถบรรทุกต่อคิว ถาขามแดนนะครับ น่าจะหลายอยู่ครับมื้อนี้ บ่ค่อยหลายปานใดครับมื้อนี้ต่อคิวบ่ค่อยยาวนะครับ ครับไอ้รถบรรทุกต่อคิวถาขามแดนนะครับ แค่ช่วง ต่อสั้นๆเท่านี้ก็หลายขั้นเติบอยู่ครับเนี่ย เอาของไปลงหม่องเก่าครับมื้อนี้ ตลาดอินโดจีนนะครับ เอาของไป ลงกองไว้นะครับ เดี๋ยวเขามีรถบรรทุกขนเขาข้ามฝั่งไปเขมรอีกเทื่อนึงนะครับ รถบรรทุกสินค้าหลายเติบอยู่ครับมื้อนี้ รถบรรทุกคันนี้คือสิมาแซงคิวเขาเนาะนี่เขาต่อแถวกันอยู่ ถือตำรวจไล่แล้วเห็นบ่ อยู่ดีๆก็มาแซงคิวเขา เป็นไดบาดนี่ เขาพากันต่อคิวยาวกันเป็นกิโลนะครับ จะแล่นมาแซงคิวเขาเนี่ยมันบ่ถูกต้องนะครับ ส่ำว่าล่ะครับ มันก็น้อยคนครับ ที่คนที่เขาเฮ็ดกันแนวนี้เนาะ นี่ก็กำลังจะข้ามไฟแดงแล้วก็ข้ามทางรถไฟไปนะครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศทางในกันครับ รถจะหลายบ่ครับมื้อนี้ รถคอกบรรทุกหนักออกไปอีกคันแล้วครับผม เห็นนะครับ แล้วก็ข้ามทางรถไฟไปนะครับ แล่นเข้ามานี่มอไซค์จะหลายเนี่ยนะครับ ระวังเอาเองนะครับ <laughs> เขาจะแล่นตัดหน้านะครับ มอไซค์เนี่ย ตัดหน้าตัดหลังเขาบ่เบิ่งกันนะครับ เขาไม่ได้โรงเกลือเนี่ย แล่นเข้าไปข้างในอีกพุ้นนะครับ ตรงนี้แดดเปรี้ยงๆ เลยครับผม รถคอกบรรทุกหนักออกมาอีกคันแล้วครับ ขนของออกจากโรงเกลือครับผม จัดเต็มครับคันเนี่ย รถมอไซค์หลายนะครับอยู่นี่เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นตลาดส่งสินค้าของอินโดจีนนะครับ เอาของไปลงกองไปอยู่ข้างในนะครับ หม่องนี้คนบ่ค่อยพลุกพล่านนะครับ แต่เขาไอ้แถวๆนี้เขาก็เฮ็ดไว้ให้ขายของแล้วครับ แต่เขาบ่ค่อยได้มาขายกันแถวนี้นะครับ ส่วนมากเขาจะขายอยู่ฝั่งพุ้นนะครับ หลายกว่า ใกล้จะฮอดหม่องลงแล้วนะครับผม นี่ก็ฮอดหม่องลงของแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะเอาลงไว้นี่นะครับ เขาก็สิเอาขึ้นรถคันนี้นะครับ ข้ามฝั่งไปนะครับ เอาขึ้นรถคันนี้แล่นข้ามฝั่งนะครับ ข้ามไปฝั่งเขมรนะครับ นี่ก็ถ้าเขาเอาของโต๊ะเก่าขึ้นก่อนนะครับ ถ้าเขาเอาโต๊ะเก่าขึ้นก่อนนะครับ จั่งสิมีหม่องวางของนะครับ ของมันยังหลายอยู่นะครับ มันบ่มีหม่องวางนะครับ มันมีของก็เต็มเบิดแล้วนะครับ ถ้าให้เขาเอาช่วงนี้ขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวจั่งหาหม่องวางนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กับหนุ่มอีสานใต้ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ